วันหยุดสุดสัปดาห์ถ้าอยากขับรถไปจังหวัดไกลๆ จังหวัดที่ใครอาจจะขับรถผ่านไปผ่านมาไม่แวะสักที จังหวัดนี้เขาไม่เป็นรองใครนะ จะบอกให้ ใช่แล้วจังหวัดสระบุรี ของดีเพียบ ไม่ว่าจะเป็นตลาดเก่าๆ ร้านกาแฟ มุมถ่ายรูปสุดอลังการ หรือจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแห่งใหม่ หอมนสิการ เป็นธรรมะแกลเลอรี่ ที่เปิดให้ผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา ได้เข้าไปซึมซับในหลักธรรมคำสอนขององค์พระศาสดา หรือจะเป็น community กลางหุบเขา โรงแรมที่พักสวยๆ อาหารอร่อยๆ ราคาไม่แรง จบเลยครับที่นี่ จังหวัดสระบุรี
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้นะครับรายการคู่หูพาชิล มาพบกับท่านอีกแล้ว วันนี้เรามานะครับ2 วัน 1 คืน สระบุรีนั่นเอง สระบุรีนะครับที่ ผมยืนอยู่นี้คือ แม่น้ำป่าสักนะครับ ท่านเคยได้ยินมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปที่ตลาดร้อยปีนะเราจะไปกินเกี๊ยวกรอบนะครับ เกี๊ยวกรอบเลยแผ่นใหญ่นะครับ ออกสีทองบางกัดทีดังก๊อบก๊อบนะครับ เดี๋ยวไปกันเลย ไปชมไปกินกันเลย
จากกรุงเทพเรามาถึงแล้วค่ะ สระบุรีใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง เรามาเช็คอินที่แรกกันเลย ตลาดร้อยปี นครเสาให้ ตลาดโบราณโบราณมีมานมมานาน ชุมชนเก่าริมแม่น้ำป่าสักห้องแถวเรียงรายอยู่สองข้างทางบรรยากาศดีมาก มาถึงที่นี่ ห้ามพลาดเด็ดขาด ก็คือ เกี๊ยวกรอบที่เด็ดของตลาดแห่งนี้ไม่เหมือนใคร รสชาติก็เป็นเอกลักษณ์ แผ่นเกี๊ยวบางๆกรอบๆทานกับน้ำจิ้มรสชาติจัดจ้าน หรือใครจะประยุกต์เป็นผัดไทยเกี๊ยวกรอบราดหน้ากะเพราก็ได้
โอ้โหเป็นสีทองนะครับเป็นแผ่นทองเลยเหลืองอร่ามมาก กรอบ กินเล่นได้เลย ว้าว
ราคาที่นี่เบาๆกระเป๋า เราลิ้มรสกันแล้ว ไปต่อกันเลยค่ะ คู่พาชิลขอพาไปชิมกาแฟต่อเลยที่ชื่นคาเฟ่
มาถึงแล้วครับ ร้านนี้ถือว่าสุดๆเข้าไปนี่ต้องว้าวต้องว้าวจริงๆ ชื่นคาเฟ่
จากตลาดเก่า100 ปีขับรถมาประมาณ 15 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ คาเฟ่ชื่อไทยๆคำเดียวสั้นๆ ชื่น ครั้งแรกที่เข้ามาในร้านก็ตื่นตาตื่นใจมาก ต้นไม้สวยงามมาก บอกได้เลยว่าสุดๆโซนถ่ายรูปเยอะมาก ทั้ง indoor และ outdoor แถมอนาคตมีที่พักอีกด้วย ทุกเทศกาลทางร้านก็จะเปลี่ยนการตกแต่งตลอดให้ลิงก์กับเทศกาลนั้นๆ ได้คุยกับเจ้าของร้านถามว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าชื่นคาเฟ่ ง่ายๆสั้นๆเขาบอกลูกสาวว่าจะเปิดร้านกาแฟให้ แต่ขอให้ใช้ชอช้างนำหน้า จะชื่ออะไรก็ได้ นั่นแหละคือที่มาที่ไปคำว่าชื่นคาเฟ่ ชื่นคาเฟ่สระบุรีแห่งนี้เป็นคาเฟ่น้องใหม่ ตกแต่งสไตล์ผู้ดีอังกฤษ มีทั้งโซน indoor และ outdoor พอเดินเข้าไปข้างในร้าน มันเป็นอะไรที่เหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในเทพนิยาย ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ ถ้วยชาม ของตกแต่งของโชว์ มันวินเทจและมันก็สวยงามมาก ถ้าใครเป็นสายคาเฟ่สายถ่ายรูป ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ต้องเข้ามาที่นี่ถ่ายรูปกันได้ทุกมุม จัดเต็มเต็มคาราเบลกันไปเลย
แนะนำเลยนะครับมาเลยนะครับคาเฟ่ชื่น สระบุรี ถือว่าเป็นคาเฟ่ที่ <laughs> โอ้โหสวยจริงๆยังไม่เคยพบในกรุงเทพนะที่เป็นลักษณะอย่างนี้ ต้นไม้ แล้วก็ในส่วนของข้างในเนี่ย ถือว่าแบบโอ้โห เยี่ยมมากอันนี้มาวันธรรมดานะครับถ้ามาวัน เสาร์อาทิตย์ถือโอ้น่ากลัว คนล้านแปด
Indoor สวยขนาดนี้แล้ว outdoor ก็มายิ่งหย่อนกว่ากันเลยค่ะ ด้านนอกก็สวยค่ะ ต้นไม้เขาเนี่ยสวยงามมาก มีมุมถ่ายรูปเยอะจริงๆ เรียกว่าสุดจริงๆ ตั้งแต่เจอคาเฟ่มาเป็นร้อยๆคาเฟ่นี่ ยกนิ้วให้เลยค่ะ ที่นี่คู่พาชิลขอแนะนำชื่นคาเฟ่ที่สระบุรีแห่งนี้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น เราริมรสกาแฟอร่อยๆ และบรรยากาศสวยงามของชื่นคาเฟ่กันแล้ว คู่หูพาชิลขอนำทุกท่านไปสู่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสระบุรี เป็นสะพานที่ยาวที่สุด และสวยงามที่สุด สะพานรัตนมรรคาเป็นสะพานเชื่อมเข้าสู่ศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี เราไม่ต้องอ้อมอ่างเก็บน้ำคลองเพรียว ซึ่งย่นระยะทางได้ถึง 7.5 กิโลเมตร เพิ่มความสะดวกสบาย และรองรับการขยายตัวของเมือง วิวที่นี่สวยงามมาก แต่ต้องมาตอนเช้าๆหรือตอนเย็นๆนะครับ ได้บรรยากาศสุดๆ คู่หูพาชิลขอนำภาพสวยๆมาฝากนะครับ หอมนสิการธรรมะแกลเลอรี่คอมมูนิตี้กลางหุบเขา ซึ่งได้รับคะแนนโหวตสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งจากแหล่งท่องเที่ยวสุด unseen ประจำปี 2566 หอมนสิการแห่งนี้เกิดขึ้นตามดำริของอาจารย์อัชราวดีวงศ์สกล ประธานมูลนิธิโนอิงบุดดา สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมรูปแบบใหม่แห่งแรกของไทยและของโลก ใช้เวลาในการออกแบบตกแต่งและจัดทำนิทรรศการภายในเป็นเวลานานถึง 5 ปีจึงจะเสร็จสมบูรณ์ สถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่เหมือนใครและได้รับคำชมอย่างมากมาย ซึ่งทำให้ทุกท่านที่เข้ามาชมนิทรรศการภายในสถานที่แห่งนี้เข้าใจหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าภายในเวลา 15 นาที เรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงพระพุทธศาสนาที่ไม่น่าเบื่อและตื่นตาตื่นใจกับแสงสีเสียงซะมากกว่า คู่หูพาชิลคงจะบรรยายได้ไม่หมด อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวชมและมาพบเห็นด้วยตาตนเอง หลังจากที่เราเยี่ยมชมหอมนสิการ เรียนรู้การเดินทางของพระพุทธเจ้ากันแล้ว เราก็ต้องรีบบึงรถไปที่นี่เลยค่ะ พีโนโฮเทลปากช่อง คู่หูพาชิล เราจะพักกันที่นี่คืนนี้ค่ะ
ด้านหลังของผมนี่ครับคือจะเป็นวิว ของไร่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ที่ผมนั่งอยู่นี่ก็คือโรงแรม ฟีโนโฮเทลนะครับ ด้านซ้ายมือผมเนี่ยก็จะเป็นสถานีรถไฟปากช่อง <laughs> สามารถนั่งเข้าไปในกรุงเทพ ที่หัวลำโพงได้เลย <laughs> แล้วก็ ในส่วนของด้านหลังนี่วิวสวยๆดูแล้วโอ้เย็นสบายตา แล้วก็เดี๋ยวเราคงต้องอยู่ที่ปากช่อง ก็ในส่วนของ Pino Hotel เนี่ยห้องพักเนี่ยดีมากเลย เตียงนี่7 ฟุตเลยครับ <laughs> ใหญ่ แล้วก็มี ทีวีห้องน้ำก็สะอาดนะครับ แล้วก็แยกส่วนเปียกส่วนแห้งโอ้ใช้ได้เลย แล้วก็ในส่วนของภาพแวดล้อมของโรงแรมทั่วๆไป นะครับทั้งอาหารเช้าก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะครับ แล้วก็วิวทิวทัศน์ต่างๆ และที่ผมมาวันนี้นะครับก็คืออากาศเย็นมากเลย ก็โอ้ถือว่าสุดๆแล้วฮะวันนี้ผมมานั่งถ่ายอยู่นี่ก็คือด้านนอกของห้องนะครับ แล้วก็ในส่วนของ สภาพแวดล้อมของโรงแรมก็โอ้แจ๋วเลยฮะเป็นป่าฮะ แล้วก็มีน้ำตกนะครับ มีกระร่งกระรอก มีกล้วย มีอะไรโอ้ยนั่งกินข้าวตอนเช้านี่ สบายอากาศเย็นๆนะครับ มีกาแฟจิบโอ้ชีวิตนี้ คู่หูพาชิลขอแนะนำเลยครับ อย่าลืมมาพักนะครับฟินโนโฮเทล อยู่ที่อำเภอปากช่อง เดี๋ยวเราคงต้องลา FC ไปก่อนนะครับ หลังจากที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องคู่หูพาชิลด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้า คลิปนี้นี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ